สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงจังหวัดจันทบุรี จัดงานถวายพระกฐินพระราชทานเพื่อนำไปบูรณะพระอาราม ซึ่งมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาสมทบเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ เช้าวันนี้ที่พระอุโบสถวัดบูรพาพิทยาราม พระอารามหลวง ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี จัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช โดยมีนายบุญยินจินาจิน ประธานบริษัทบุรพาคอนกรีตแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัด เป็นประธานในพิธี โดยได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำผ้าพระกฐินพระราชทานมาถวายซึ่งมีพระราชจันทโมลี เจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่ามกลางพระสงฆ์ คณะกรรมการบริษัท หัวหน้าส่วนข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชน มาร่วมในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานเป็นจำนวนมาก โดยนายบุญยินจินาจิ้นประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วยกผ้าพระกฐินขึ้นประคอง และวางผ้าพระกฐินบนพานแว่นฟ้า ประเคนเทียนพระปาติโมกข์ นำผ้าพระกฐินไปถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ซึ่งผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ ที่วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวง ได้นำมาถวายแด่พระราชจันทโมลี เจ้าอาวาสให้เป็นผู้ดูแล และเป็นผู้ครองกฐิน โดยทำพิธีอุปโลกน์และสวดบัญญัติทุติยกรรม หลังจากนั้นยังได้รับเกียรติจากนายณรงค์ธีระจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายสุธีทองแย้ม นายอำเภอท่าใหม่ และนางนฤมลจินดาโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรี ร่วมประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์อีกด้วย ทั้งนี้วัตถุประสงค์ในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพุทธชยันตีครบรอบ สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในวันนี้ มียอดเงินที่ได้จากการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อนำไปบูรณะพระอาราม เป็นจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ และมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาสมทบในครั้งนี้รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ